แม่งซวยชิบหาย นี่มันเวรกรรมอะไรของประเทศไทยวะเนี่ย พอหัวหน้าไส้ศึกสีแดงจากไป ลูกน้องไส้ศึกสีส้มก็ออกมาทำหน้าที่แทนทันที เข้าข้างกัมพูชาอย่างเต็มที่
11 ที่ที่กองทัพไปยึดมาเนี่ยเป็นพื้นที่พิพาททั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ใช่พื้นที่ของเรานะครับ มันยังตกลงกันไม่ได้นะครับนึกออกไหมครับ ทำความเข้าใจเรื่องแผนที่ใหม่เลยครับ เพราะว่ามันเป็นคนละเรื่องกับที่เราเข้าใจอยู่เลย เราไม่ได้เสียดินแดนอะไรเลยตอนเนี้ย เราได้ด้วยซ้ำ ตอนนี้เราได้ด้วยซ้ำนะครับ
เราได้นะ
เราไปยึดพระวิหารเข้ามานะครับ ตอนเนี้ย 11 ที่ที่กองทัพไปยึดมาเนี่ยเป็นพื้นที่พิพาททั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ใช่พื้นที่ของเรานะครับ มันยังตกลงกันไม่ได้นะครับนึกออกไหมครับ
โอ้โห ท่านสสไม่มีความละอายเลยเหรอทำไมท่านถึงหน้าด้านได้อย่างนี้ เป็นขี้ข้าเขมรเต็มรูปแบบขนาดนั้นเลยเหรอท่าน ที่บ้านหนองจานที่บ้านหนองหญ้าแก้วนะมันมีหลักหมุดเขตแดนประเทศไทยกับประเทศกัมพูชา ตั้งปักเอาไว้ชัดเจนมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 แล้ว ใครก็รู้ได้ มันไม่มีใครบนโลกใบนี้ที่ไม่รู้ว่าพื้นที่ตรงนั้นมันแบ่งกันอย่างชัดเจน แล้วบ้านหนองจานน่ะมันเป็นของไทย แต่เราให้คนกัมพูชาเข้ามาอาศัย เพราะว่าอะไร ก็เพราะว่ากัมพูชาน่ะเขาฆ่ากัน ในสมัยเขาทำสงครามกลางเมืองกันนะเขมรนั่นแหละเขาจะมาฆ่ากันเอง พวกเราคนไทยน่ะทนดูไม่ได้สงสารก็เลยเปิดให้เขามาอาศัย แต่พอสงบศึกไปนะพวกนี้มันไม่ยอมกลับ มันยึดต่อไปมันเลยหน้าด้าน มันก็บอกว่าเป็นของมัน ที่พากันเอะอะโวยวายหลายคนมาบอกว่าฉันเกิดอยู่ที่นั่น ก็ใช่นะสิก็ประเทศนี้ให้คุณหนีตายเข้ามาอาศัยไง ถึงได้เกิดอยู่ที่นั่น ถ้าประเทศไทยปิดด่านให้เข้ามานะ พวกคุณน่ะไม่มีทางได้เกิด พากันตายกลายเป็นสัมภเวสีอยู่ที่ไหนในกัมพูชาก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นนะตอนนี้เนี่ยเราต้องการพื้นที่ของเราคืนนะ ท่านสสใหญ่ท่านพรรคส้มทั้งหลาย แต่พวกกัมพูชาเขาไม่ยอมเป็นไงครับ ถึงขั้นผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชาน่ะมาบัญชาการรบเองนะ ไอ้ที่พากันมารื้อรั้วอยู่นั่นน่ะท่านคิดว่าชาวบ้านเหรอ นั่นมันคือทหารกัมพูชา ถอดยูนิฟอร์มทิ้งไปแล้วเขาก็มาทำลายรั้วเรา เขาเข้ามายั่วยุทหารตำรวจของไทย ให้ใช้ความรุนแรงกับเขา ท่านจิรัฏฐ์ท่านสสก้าวไกลมึงไปเนี่ยแหกตาดูหน่อย มันบัญชาการอยู่นั่นมันถือวิทยุกันใหญ่มีแต่ผู้ชายทั้งนั้น ที่มีผู้หญิงคนแก่อะไรต่างๆนานาน่ะเขาเอามาเป็นโล่เขาต้องการให้ทหารไทยทำร้ายผู้หญิงพวกนี้ เขาจะได้มีข้ออ้างเอาไปขึ้นศาลโลก เห็นไหม แล้วนี่เป็นไงตอนนี้มันก็ยิงหนังสติ๊กมาขว้างปาก้อนหินใส่ตำรวจทหารไทย ผลสุดท้ายตำรวจไทยก็ต้องสลายการชุมนุม ยิงแก๊สน้ำตายิงกระสุนยางไป นี่อาจจะกลายเป็นเข้าทางกัมพูชาเลยก็ได้ ทีนี้ยังไง ปรากฏว่านักการเมืองสสของไทยกลับออกมาพูดว่ามันตรงนั้นมันไม่คลุมเครือพื้นที่ไม่ชัดเจนต่างนานา ยังกับว่ากัมพูชาน่ะเป็นฝ่ายถูกต้องตำรวจไทยน่ะเป็นฝ่ายไปรังแกเขา อ้าวก็ต้องถามว่าพรรคก้าวไกลทั้งหลายพวกมึงแดกข้าวใคร มึงกินภาษีใคร เงินเดือนของพวกมึงทั้งหลายน่ะ มันได้จากเงินพวกกู ไอ้ห่ามึงควรจะละอายบ้างนะ ที่พวกเองเข้าไปชูคอยิ่งใหญ่ในสภาได้นะเพราะคนไทยเขากาให้ แล้วนี่มันอะไร พวกคุณตอบแทนคนไทย ด้วยการไปรับใช้เขมรหรือไงพรรคเพื่อไทยจากไป ขี้ข้าพรรคก้าวไกลพรรคส้มทั้งหลาย รีบออกมาปกป้องกัมพูชา ปกป้องฮุนเซนกันใหญ่ มันเป็นหาอะไรวะ พวกมึงกินเงินเดือนคนไทยทำไมถึงกล้าเนรคุณเรา